เลย กลัวปัญหาคนตาย
โอเคพร้อมพร้อมนะ หวยวันนี้ออกอะไร
โอ้ยวันนี้
เตรียมตัว เอ๊ะมันไม่ค่อยแน่นนะ ถ้าลอยก็น่าจะลอยอะ
รถผม
ขอ น่าจะทับดีกว่านะทับคนนี้
บอกแล้วจับแน่นๆมันนั่งรอเปล่าวะ สวัสดีครับสวย เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้ ย
มันดูเบานะ
ใจเย็นดิพี่
เราอาจ เราอาจจะเล่นแค่เริ่มต้นเว้ย
มาหมุนมาหมุนมาหมุน รู้สึกแปลกๆวะมันรู้สึกว่ามันมันขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
แค่เริ่มต้น
ใช่ปะใช่ปะมันขึ้นเรื่อยๆใช่ปะ
ไม่มันสูงขึ้นต่างหากล่ะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ใช่แย่ละ แย่ละ
อะไร
แย่ละเร็วเร็วเร็วแล้ว
บอกแล้วบอกแล้วมันเร็วมันเร็วขึ้น
ถ้าตาเรามองไม่ทันใช่ปะเราจะมึนเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตายังมองทันอยู่ก็แสดงว่ายังไม่มึน
งั้นกูจะนั่งมองเก้าอี้
ไม่เราจะมองด้านบน มันจะได้เห็นวิวแบบสวย
You know you are thinking see you are
ๆโอ้
เนี่ยมาหมุน วีสอง
เออนี่หนุกดีว่ะ
เสพบรรยากาศ
ว้า
กูว่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะกูกูมันสูงขึ้นไหมใช่ปะใช่ปะใช่ปะใช่ใช่
ใช่ครับคุณคุณไม่ได้คิดไปเองฮะมันสูง
มันเฉียงด้วยโอ้
อันนี้ยังเบานะ
โอ้ยโซ
อุ้ยลมเย็นอุ้ยเย็น อุ้ยหนาวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โห เอ้ยโคตรคุ้มเลยพี่เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อโอเค
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว แต่เวลารับเสียวความเสียวก็เลยจะเริ่มขึ้นนะบัดนี้
เออ รถไฟเหาะไหม รถไฟเหาะป่ะ
ฮะ
รถไฟเหาะ
ที่ไหน
ตรงนู้น
เอาดิ
ได้
ฮ่า
รถไฟเหาะไหม รถไฟเหาะ มันบอกไอ้พ่อมึงตาย
ไม่ต้องอะไร รถอันนี้จบแล้วเนี่ย
ฮะจบแล้ว
เออเมาละ
โอเคดี
ใช่ปะ ใช่ไหม
เดี๋ยวอีกรอบอ่ะ
โอเด้เพื่อนเอ่ยอะ
มันไม่มีใครเล่นอยู่แล้วอ่ะ ฮะ
ฮะ
ยืนมองที่อะไรกัน ไม่หนูไม่ไม่ค่อยอยู่
นู่นอันนู้นเราควรมึนมากกว่า
กูกูหาก่อนว่าเออดูทางลงตรงไหน
นู่น
อ๋อทางออก
อันนี้ถือว่าเบานะเราอยู่นู่น
รู้เทียมอ่ะ
ที่
นี่
รอดไหมล่ะ ฮะ เหมือนเขาเหมือนเขาจะว่ายน้ำมานะ
เจอทางออกแล้ว ใช่ อยากว่ายอ่ะ รถไฟเหาะไหม
ไปหอไหมเอา
ไม่เอา
เราต้องไปเล่นกันอีกเหรอ
กลัวอะไรอ่ะโอ้
เราเล่นได้นะ
เอาดิเอาไปละ ไม่กล้าโหดอ่ะ กลัวกลัวอยู่ดีมันก็พุ่งไปอีก
เฮ้ยคิดพอแล้ว
อันนี้คือเปิดยังไงวะ
อ่ะเปิดดิ
เปิดยังไงวะ เปิดไม่เป็นอ่ะ เปิดไม่เป็นจริงเอาไปได้แหละ
โว้โว้โว้ โว้โว้โว้
โคตรสมดุลอ่ะ